ต่อไปขึ้นชั้นที่สองนะคะ โซ่สามมาเรียบร้อย แล้วก็ X ลงมาตรง ตรงห่วงของแถวที่สี่เนี่ยนะคะ นะคะ X แล้วก็ขึ้นโซ่สาม พันหัวเข็มค่ะ หลักที่สองลงที่เดิม สามลงในช่องถัดมานะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่ง พลิกงานกลับนะคะ ต่อไปก็จริงๆงานจะอยู่แบบนี้นะคะ นะคะ แถวที่แปดค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ปลดทีเดียวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าค่ะ โซ่หนึ่ง นะคะ ชั้นที่หนึ่งนะคะ งานต้องถูกพับแบบนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วขึ้นชั้นที่สองค่ะ ชั้นที่สองเหมือนกันกับด้านนี้นะคะ พอดีชั้นด้านนี้ถักให้ดูหมดทุกแถว เพราะว่าจะได้ดูว่า เอ่อ งานต้องโชว์ออกมา เหมือนกันแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ถักอีกหนึ่งชั้นนะคะ ให้เหมือนกันกับซีกขวาเนี่ยนะคะ ก็เริ่มด้านนี้พอดีเลยค่ะ แล้วก็มาจบตรง มาจบตรงที่เป็นกลีบแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อ สองด้านเข้าด้วยกัน ด้านขวากับด้านซ้ายเข้าด้วยกัน